สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ ดูช่องนี้มีความสุขนะครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าสองเหตุผลนะครับ ชาวนาไร่ละห้าร้อยนี่จะได้ช้าหรือได้เร็วนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ข่าว แต่อย่างไรก็แล้วแต่การวิเคราะห์ก็อยู่ภายใต้ข้อมูลที่มีนะครับ ลองฟังดูครับมันจะเป็นอย่างนี้ไหมครับ หนึ่งครับจะได้เร็วครับ จะได้เร็วนี้ต้องเป็นเพราะเหตุนี้นะครับเป็นเพราะเหตุที่งบประมาณที่จะเอามาจ่าย ไร่ละห้าร้อยรายละไม่เกินยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับ รัฐบาลนะครับจัดสรรงบประมาณและ โอน งบประมาณให้กับธนาคารธกส ซึ่งธกสได้งบมาจากรัฐบาลนะครับก็ธกสก็จะดำเนินการวางแผนการจ่ายว่า ประกาศออกมาว่าจ่ายจังหวัดไหนก่อนจังหวัดไหนหลังวันไหนได้ก่อนได้หลังว่ากันไปแล้วเขาก็จะโอนตามแผนเลยนี่แบบนี้จะได้เร็วถ้าธกสได้รับงบประมาณจากรัฐบาลครับเหตุหนึ่งนี่เหตุผลที่หนึ่งนี่จะได้เร็วคำว่าเร็ว ถ้าดูตามลำดับขั้นตอนแล้วจะได้เราๆวันที่เท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้น นะครับ คือจะประมาณการได้ว่าอาจจะเริ่มโอนได้ภายในพฤศจิกาถ้าเป็นเพราะเหตุที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์นะครับอย่าลืมว่านี่เป็นการวิเคราะห์ ทีนี้เหตุที่สองจะได้ช้าทีนี้ เหตุที่สองจะได้ช้าเพราะอะไรครับ เพราะงบที่จะจ่ายชาวนา รัฐบาลไม่ได้ใช้งบของรัฐบาล จ่ายก่อน แต่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลได้มอบหมายให้ธกส ใช้เงินของธนาคารธกส จ่ายไปก่อน หรือว่าพูดตรงๆก็คือรัฐบาลให้ธกสนั้น จ่ายเงินของธนาคารธกสให้ชาวนาก่อน นะครับไร่ละห้าร้อย ทีนี้เมื่อจ่ายจนหมดครบถ้วนแล้ว เมื่อ ไรก็แล้วแต่นู่นแหละครับรัฐบาลเขาจึงจะ จัดสรรงบประมาณมาทดแทนเงินของธนาคารธกส หรือพูดแบบภาษาชาวบ้านตรงไปตรงมาก็คือ ให้ธกสเอาเงินของธกสนั่นจ่ายก่อน แล้วรัฐบาลจะเอาเงินมาคืนทีหลังเอาเงินงบประมาณมาคืนธกสทีหลังถ้าแบบนี้จะช้า ทำไมจึงช้าครับ ก็เพราะว่าก่อนที่ธนาคารธกสเขาจะจ่ายแบบนี้ได้เขาก็จะต้อง ขอมติ ขอความเห็น ขออนุมัติจากบอร์ดของธนาคารธกสก่อน ซึ่งบอร์ดของธนาคารธกสจะมีการประชุมกันก็วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนั่นแหละครับจะมีการประชุมบอร์ดธนาคารธกส ถ้าจะใช้วิธีนี้จ่ายชาวนา ธนาคารธกสเขาก็ต้องเสนอเสนอเรื่องนี้เข้าบอร์ดธกสก่อน เมื่อได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากบอร์ดธกสเขาจึงจะเริ่มจัดทำแผนการจ่ายและก็หลังจากนั้นก็จึงจะจ่ายตามแผนได้ ซึ่งการจ่ายด้วยวิธีที่สองนี้น่าจะจ่ายได้ธันวาซึ่งช้ากว่า ได้รับเงินมาจากรัฐบาลตรงๆเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่วิเคราะห์ให้ฟังส่วนจะแม่นหรือไม่แม่นอย่างไรก็รอดูครับ รอดูคงไม่นานหลังจากนี้ไป คงจะทราบว่า จะเป็นแบบที่เราวิเคราะห์แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองถ้าแบบที่หนึ่งก็จะได้ภายในเดือนพฤศจิกายนเริ่มทยอยจ่าย ถ้าเป็นแบบที่สองธันวาคมแน่นอนเริ่มทยอยจ่ายครับ สวัสดีครับ